เข้าชิงรางวัลกันอย่างถล่มทลายเลยค่ะสำหรับรางวัลเกียรติยศคนทีวีโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ ยี่สิบหก กับกองทัพดาราเด่นละครดี คุณภาพคับจอของช่อง สาม ได้เข้าชิงครบทุกสาขาโดยรอยไหมของป้าอ๊อฟพงษ์พัฒน์เข้าชิงถึง เจ็ด รางวัล ทั้งเพลงนำละครดีเด่น องค์ประกอบศิลป์ดีเด่น สนับสนุนหญิงเมเฟื่องอารมณ์และผีอีเมยชุดาภา สนับสนุนชายพี่ชายชาตโยดม ละครดีเด่นและผู้กำกับดีเด่นค่ะ
แสนนาที
ทาสรักค่ายพิดาไทยรัฐเข้าชิงเจ็ดรางวัลเช่นกันทั้งเพลงนำละครองค์ประกอบศิลป์นำหญิงนำชายสาวเจนนี่กับพี่ปอทฤษฎีได้เข้าชิงเป็นแพ็คคู่บทโทรทัศน์ผู้กำกับดีเด่นและละครดีเด่นค่ะ ส่วนคู่เดือดค่ายทีวีซีนเข้าชิงสี่รางวัลละครสร้างสรรค์และละครดีเด่นสนับสนุนชายอาเอกสรพงษ์ดารานำชายพี่ Poh Natthawut
มาด้วยเลือดเนื้อและน้ำตา
ตะวันเดือดค่ายพี่นกฉัตรชัยเข้าชิงสี่รางวัลองค์ประกอบศิลป์บทละครโทรทัศน์สนับสนุนชายหนุ่มโป๊บธนวัฒน์และพี่หนุ่มอรรถพรเข้าชิงผู้กำกับดีเด่น ละครกระแสแรงมงกุฎดอกส้มและดอกส้มสีทองของพี่หน่องบรอดคาสต์ก็เข้าชิงรวมห้ารางวัลบทโทรทัศน์ดาราสนับสนุนหญิงน้ำผึ้งณัฐริกาสนับสนุนชายหลุยส์สกอตและรางวัลละครดีเด่น ละครเงาพรายเพลิงทรนงและคู่เดือดเข้าชิงละครสร้างสรรค์สังคมดีเด่นสาวมากกี้จากรอยมารเข้าชิงนำหญิงกับคู่ฮอตเกมร้ายเกมรักน้องยาย่าและณเดชน์เข้าชิงทั้งนำหญิงและนำชายดีเด่นแฟนๆตามเชียร์กันได้กับการประกาศผลรางวัลโทรทัศน์ทองคำรางวัลเกียรติยศคนทีวีครั้งที่ ยี่สิบหก ในค่ำคืนวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ที่หน้าจอช่อง สาม เวลา ห้าทุ่มสิบห้านาทีค่ะ